นึกอะไรได้ไล่เล่าย้อนกันเล่าย้อนเดี๋ยวผมลืม คือ ตอนนู้นน่ะ หลายเดือนก่อนอะ หลายเดือนเออหลายเดือนแล้วแหละกงผมเสียใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ย คือเหมือนงานเขาก็มีเหมือน เขาก็เหมือนสแกนเขาเรียกอะไรสกรีนเสื้อเหรอสกรีนใช่เขาเรียกสกรีนเสื้อเขาก็เหมือนสกรีนเสื้อ อ่าสกรีนเสื้อแบบรูปกงอะใส่เสื้อไว้นึกออกปะแล้วก็แบบโผล่ไปงานแบบใส่ไปงานกันทุกคนใช่ไหมมันเป็นเสื้อสีขาว แล้วก็มีรูปกงผมอะอยู่ตรงตรงกลางประมาณนั้นนะให้ภาพประมาณนั้น ทีนี้ทุกคนก็ใส่เสื้อสีขาวหมดเลยเว้ยผมด้วยผมก็เหมือนกันเสื้อสีขาวรูปกง แล้วทีนี้พอผมสังเกตดีๆเว้ย มันมีคนหนึ่งที่มันใส่เสื้อสีขาวแปลกกว่าคนอื่นคนหนึ่งเว้ย ผมหันไปหาน้องผมแล้วผมก็ดูดีๆ เอ่อน้องผมแม่งใส่เสื้อสีขาวเว้ยแต่ว่าลายไม่ใช่รูปกงผมแม่งเป็นรูปโกโจซาโตรุไอ้เหี้ย <laughs> เขาเป็น ผมก็เลยถามว่ากงนั่นกงเหรอหน้าตาไม่เหมือนกงนะ <laughs> บอก เสื้อแม่งสีขาวเหมือนกันด้วยแต่เป็นรูปโกโจโหเชื่อเลยเนี่ย เยี่ยม เอาตลกเลยผมยังขำอะ